안녕하세요 พบกับ channel ทนิโยเคเกนทัวนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox นะ ซึ่งเราเห็นแบบเนี้ยในช่อง ยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เรากดติดตามเขานะ เขาชื่อช่องว่า ชื่อช่อง ว่าแฟนฟาวชินก็คือเห็นที่เขาเล่นก็ น่าสนใจอ่ะ ก็เลยลองมาเล่นดูก็กดตามลิงก์ที่พี่เขาให้เนาะ อะไรประมาณนี้ ถ้าใครอยากจะเล่นดู ถ้าใครอยากจะเล่นนะ เดี๋ยวทำการทิ้งชื่อไว้ เอาชื่อไปค้นหาเด้อ อันนี้เราก็มาอยู่หน้านี้นะ อันนี้เราอัดใหม่ไม่ใช่นะ เมื่อสักครู่นี้คลิปตอนที่อัดไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้คือมีน้องคนหนึ่งเข้ามาคุยใน Discord มือถืออีกเครื่องนะจ๊ะ ก็เลยอัดใหม่ <laughs> แย่หน่อย แย่นิดนึง ไม่แย่มาก ไม่แย่มากแบบหลายคนแบบ อ้าวทำไมเสียงเป็นอะไรก็คนเพิ่งตื่นนะจ๊ะ คนเพิ่งตื่น เสียงมันจะเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวหาเซิร์ฟคนนี้หน่อยก่อน อุ้ย พอเวลาอัดคลิปก็เดินไปเดินมาไม่ใช่เลยนะ อ้าว อ้าว บอมีน้ำแข็ง ไอที่เวลาอัดคลิปชอบเดินไปเดินมาเนี่ยแหละ แล้วพอเอาโทรศัพท์วางหลังบ้านปุ๊บ รถโอ้โห บีบแตรรถเสยเลยไอ้ไรวะ กูผิดเหรอ กูผิดเหรอบีบแตรใส่กูเสย อีเวน แป๊บนึงแป๊บนึง นะหาคนน้อยๆก่อน หาคนน้อยๆก่อนเห็นไหม เห็นไหม คุณไปแต่ใส่ฉัน ฉันลืมไปเลยว่าฉันหาเซิร์ฟคนน้อย <laughs> คุณ โอ้โห แม่งไม่แต่แบบตกใจมากเลยอะ ถ้าเข้าไป3คนก็เป็นไอ้มา3ก็เข้าไปอีกก็เป็น4ไอ้มา4คน ตัวกับเพลง ของใครนะ ตาหม่ำปะก็จะไม่ผิดนะ เป็นเพลงของตาหม่ำ ไอ้มา4คน 4คน 4คน ไอ้มา4คน <laughs> มา แม่ง <laughs> เมื่อกี้ ใจเย็น ใจเย็นก่อน ฮะ ดูเอาแล้วนะคะ ตอนนี้ผมจะเว้นแว้นแล้วนะฮะ ผมจะแว้นแล้วฮะ ตอนนี้ผมจะแว้นแล้วนะฮะ แว้นฮะ แว้นรถเข็นนี่แหละฮะ รถเข็นไหม รถเข็นไหมโง่ๆนะฮะ โอ้โห ว้าว ว้าว อือฮึ แล้วทำไมตรงนี้ อ๋อ อันนี้ให้เราเลือกนะฮะ เรามีอยู่100ให้เราเลือกซื้อ ฮะ คนนี่นะ เอาคนไหนดี แล้วให้มันขึ้นมาหมดนี่ก่อน จะได้เลือกถูก ให้เราเลือก เพื่อนนั่งไปด้วยเหรอ ไอ้น่าสมควรไปนั่งฮะ นี่ค่ะโอ้โห เขาให้เราซื้อก่อน แล้วอ๋อ นี่คือผู้ร่วมชะตากรรมกับผมนะฮะ คนดู <laughs> เราจะพาเขาไป เราจะพาเขาไป และชะตากรรมเดียวกับผมนะฮะ <laughs> โอ้ my god ไม่มีอะไรอัปเกรดแล้วใช่ไหม เราจะพาเขาไปงานเนี่ยงานงาน งานด้วยรถเข็นนะฮะ เอาเข้าไป ไป ไกลแค่นี้ มันไกลได้แค่นี้ อือฮึ เออติดเทอร์โบอ่ะ <laughs> เพื่อติดเทอร์โบอ่ะ ไม่ใช่ขี้คีนนะไกลอยู่เด้อ เดี๋ยวกันนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เออเข้ามาอีกคนเป็นห้าโอ้โหไม่เฟี้ยวเลย ว่าจะให้เป็น ไอ้มาสี่คนสักหน่อยจะเฟี้ยว <laughs> เราจะมาอัปเกรดให้เราอัปเกรดทำไมอะ เฮ้ย อัปเกรดได้แล้วไหม เฮ้ยล้อดิ อัปเกรดล้อ เผื่อวิ่งดีขึ้นเนาะอะไรอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วของมัน เวลาเราจะพิมพ์ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็ไม่แปลกใจนะ ถ้าเล่นคนเดียวก็ อ้าว แจ๋วสิฮะ ก็จะแจ๋วขอมาดูก่อนว่ามี นี่คือห้างใช่ไหม นี่คือห้างที่มีรถเข็นนานาต่างๆนี่ห้างขายอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย จีสัตว์ เจสัตจูนี่ไงที่เขานี่ไงที่คือรถเข็นปะ ใช่ไหม ใช่ไหมเอาไปซื้อรถเข็นปะ ถ้าเราเก็บเงินเยอะเราก็มาโอ้มาอัปเกรดตรงนี้ได้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ โอ้โห อ๋อรู้แล้วนี่มันที่อัปเกรดนี่นะ นี่มันห้างปะข้างบนมีให้เราขึ้นไปได้ปะ ขึ้นไปได้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเราสำรวจก่อน ไม่ใช่อันนี้อันนี้มันห้างจริงปะ แล้วทำไมมันมีแค่นี้ ฮะ ห้างเขาไปขายอะไรฮะ คุณเจ้าของคะ คุณเจ้าของแมวฮะห้างเขาไว้ขายอะไรฮะ ขายปะขายอะไรคะขายความว่างเปล่าเหรอคะคุณเจ้าของแมป เราไปกันต่อ ว้าวดีงามพระรามแปด นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อบูธกระโดด มันกระโดดราคาเท่าไหร่ดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน อุ้ย300 300เตรียมเงินไว้ซื้อบูธกระโดดดีกว่า เราจะติดในตันนะฮะ เราจะติดในตันนะฮะ นั่งค่ะ โทรศัพท์คืออะไร เฮ้ย รอบนี้ไกลอยู่เด้อ รอบนี้ไกลดูรอบนี้ไกลอยู่เด้อ มึงไปเป็นโทรศัพท์มึงแปลเป็นนี่ก็ได้โซนก็ได้ แล้วมึงแปลเป็นโทรศัพท์นี่นะ แต่มันจะใช่เหรอ วิไกลอยู่นะ ก่อนจะจบ โอเค เดี๋ยวค่อยอัปเกรดตอนจบคลิปแล้วกัน เดี๋ยวค่อยอัปเกรดตอนจบคลิปแล้วกันนะคะคุณดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะไปแล้วล่ะบาย